สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ The Deep Dive นะคะ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ที่ต้องมาเจาะลึกกันจริง ๆ เป็นสถานการณ์ร้อนที่ชายแดนไทยกัมพูชาคือ มันไม่ใช่แค่เรื่องกระทบกระทั่งกันธรรมดาแล้วนะคะ
ครับ ไม่ธรรมดาเลย
แต่มันบานปลายไปถึงขั้นที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐต้องต่อสายตรงเข้ามาเองเลย
คือสถานการณ์มันน่าสนใจมากครับ เพราะว่าข้อมูลที่เราได้มานี่มันมาจากทุกมุมจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
ทั้งคำสัมภาษณ์ตรงๆ จากท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล แถลงการร้อนๆจากทำเนียบขาวเลย แล้วก็มีบทวิเคราะห์เศรษฐกิจที่ชี้ให้เห็นความเสียหายเป็นแสนล้าน
โห
ไปจนถึงมุมมองของนักรัฐศาสตร์ที่เชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับการเมืองในประเทศเราด้วย คือมันเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ที่เราต้องมาค่อยๆ ต่อกันครับ
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการต่อจิ๊กซอว์ที่ว่านี่แหละค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น อะไรคือชนวนของการปะทะรอบนี้กันแน่ แล้วคลื่นใต้น้ำที่มองไม่เห็นทั้งเรื่องเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็เกมการทูตของมหาอำนาจ มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างขนาดไหน
ครับผม
เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยกันจากจุดที่คนทั้งโลกหันมามองกันก่อนเลยดีกว่า จุดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับโลก ก็คือตอนที่ท่านนายกอนุทิน คุยโทรศัพท์กับประธานาธิบดีทรัมป์
ครับ
ซึ่งเนื้อหาที่ออกมาเนี่ยเข้มข้นมาก ท่านนายกอนุทินยืนยันเสียงแข็งเลยนะคะว่า ไทยไม่ใช่ฝ่ายเริ่มก่อน แต่เรากำลังตอบโต้
ตอบโต้การละเมิดอธิปไตย
ใช่ค่ะ การละเมิดจากฝั่งกัมพูชา
และประเด็นที่น่าสนใจมากในการสนทนาครั้งนั้น คือการที่ฝ่ายไทยหยิบเอาปฏิญญาร่วมที่เคยทำกันไว้ที่มาเลเซียขึ้นมาอ้างเลย
อืม
แล้วก็ชี้ไปเลยว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายที่ไม่ทำตามข้อตกลง ซึ่งการละเมิดที่ไทยอ้างถึงนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
ในข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า มีการลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดรุ่นใหม่ในพื้นที่ชายแดน
ซึ่งทำให้ทหารไทยบาดเจ็บสาหัส
ใช่ครับ แล้วฝ่ายไทยก็ย้ำหนักแน่นด้วยว่า นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการกระทำโดยเจตนา
เดี๋ยวก่อนนะคะ เหมือนจะไม่ได้มีแค่เรื่องทุ่นระเบิดอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยังมีอีกเรื่องที่หนักกว่านั้นอีก
เรื่องจรวด BM21 ที่ยิงเข้ามาในเขตพลเรือน
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งคำว่าจรวด BM21 เนี่ย มันเป็นคำที่น่ากลัวมากนะ
ค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ มันบอกอะไรเราได้บ้างว่าสถานการณ์มันรุนแรงแค่ไหน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือจรวด BM21 เนี่ย มันคือระบบจรวดหลายลำกล้องที่ใช้ในกองทัพเต็มรูปแบบเลย
โห คือกองทัพเลย
ใช่ครับ มันไม่ใช่ปืนเล็กยาว หรือปืนครกที่อาจจะยิงพลาดกันได้ การใช้จรวดแบบนี้ยิงเข้ามาในเขตพลเรือน มันคือการส่งสัญญาณยกระดับความขัดแย้งที่ชัดเจนมาก
อืม
มันบอกว่านี่ไม่ใช่การปะทะกันของทหารพรานตามแนวตะเข็บชายแดนอีกต่อไปแล้ว แต่การใช้ยุทโธปกรณ์หนัก
ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศ คุณสีหศักดิ์พวงเกตุแก้วก็ยืนยันว่าเรามีหลักฐานชัดเจน
ครับ แล้วก็คณะผู้สังเกตการณ์จากอาเซียนก็รับทราบเรื่องนี้ด้วย
พอเข้าใจแบบนี้แล้วจุดยืนของไทยที่ดูแข็งกร้าวมากๆ ก็เริ่มสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
แน่นอนครับ
โดยเฉพาะตอนที่สหรัฐกับมาเลเซียพยายามจะเข้ามาเป็นกาวใจให้หยุดยิงกัน
ใช่ครับ เพราะในมุมของไทยเนี่ย การหยุดยิงเฉยๆ มันไม่พอ
อืม
ท่านนายกอนุทินถึงได้วางเงื่อนไข 3 ข้อที่ชัดเจนมาก คือ หยุดยิง ถอนกำลัง เก็บกู้ระเบิด
ค่ะ คือต้องให้เห็นเป็นรูปธรรมก่อน
ถูกต้องถึงจะยอมนั่งโต๊ะเจรจาได้ มันเป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากว่าไทยมองว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำและจะไม่ยอมเจรจาในขณะที่ยังมีความเสี่ยงอยู่
มีประโยคเด็ดจากท่านนายกที่ว่าเราไม่ใช่ประเทศที่คุณอยากจะทำอะไรคุณก็มาทำได้ ซึ่งมันสรุปท่าทีทั้งหมดได้ดีเลย
ครับ ชัดเจนมาก
แต่ทีนี้มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า การตั้งเงื่อนไขที่แข็งกร้าวขนาดนี้ ในทางการทูตมันเสี่ยงไปไหมคะ มันอาจจะทำให้สถานการณ์ยิ่งหาทางลงยากขึ้นหรือเปล่า
นั่นแหละครับ คือความซับซ้อนของการทูตเลย มันคือการเดิมพัน คือในแง่หนึ่ง การแสดงจุดยืนที่แข็งแกร่ง ก็เป็นการปกป้องอธิปไตย สร้างความเชื่อมั่นให้คนในชาติ
ค่ะ
แต่ในอีกแง่หนึ่ง มันก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการปิดประตูการเจรจาได้เหมือนกัน
อืม
ซึ่งมันก็พาเราไปสู่บทบาทของมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ที่พยายามจะเข้ามาจัดการเรื่องนี้ แต่ดูเหมือนจะยิ่งทำให้เรื่องซับซ้อนขึ้นไปอีก
ใช่เลยค่ะ คือในขณะที่ไทยกำลังยืนกรานจุดยืนของตัวเองอยู่ มหาอำนาจอย่างสหรัฐก็กระโดดเข้ามา
เข้ามาเป็นคนกลาง
ทำเนียบขาวถึงกับออกแถลงการกดดันทั้งสองฝ่ายเลย บอกว่าจะลงโทษใครก็ตามเพื่อให้เกิดสันติภาพ
ครับ
แต่จากข้อมูลที่เรามีมันเหมือนมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันอย่างรุนแรงเกิดขึ้น
คลาดเคลื่อนอย่างมากเลยครับ จุดที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ การที่รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยออกมาแสดงความผิดหวัง
ค่ะ
ที่ประธานาธิบดีทรัมป์ดูเหมือนจะไม่เข้าใจสถานการณ์จริง โดยเฉพาะการใช้คำเรียกเหตุการณ์ทุ่นระเบิดว่าเป็นแค่อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันไปคนละเรื่องกับข้อมูลที่ฝ่ายไทยยืนยันมาตลอดว่า เป็นการจงใจวางกับระเบิดรุ่นใหม่
มันเหมือนคุยกันคนละเรื่องเลย
ใช่ครับ มันสะท้อนให้เห็นช่องว่างขนาดใหญ่ของความเข้าใจระหว่าง มหาอำนาจที่มองจากมุมบน กับประเทศที่เผชิญหน้ากันอยู่จริง
เดี๋ยวนะคะ ตรงเนี้ยมันเหลือเชื่อมาก ในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดเรื่องความเป็นความตายกันอยู่ แหล่งข้อมูลบอกว่าบทสนทนาระหว่างนายกอนุทินกับทรัมป์กลับมีการคุยเรื่องการค้าแทรกเข้ามาด้วย
ครับ ไม่น่าเชื่อแต่เป็นเรื่องจริง
คือทรัมป์เป็นคนเปิดประเด็นถามเรื่องการค้าก่อนเลยอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ทรัมป์เป็นฝ่ายถามถึงความคืบหน้าเรื่องการค้าก่อนเลย ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้การทูตในยุคนี้มันน่าทึ่งมาก แล้วท่านนายกอนุทินก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป
ก็คือรับลูกทันที
ครับ มีการทวงถามถึงสัญญาที่ทรัมป์เคยบอกว่าจะ chopping off หรือลดภาษีให้ไทยในเงื่อนไขพิเศษกว่าประเทศอื่น
นี่มันเหนือจริงมากคือกำลังคุยกันเรื่องจรวด เรื่องทุ่นระเบิด แล้วก็สลับไปคุยเรื่องลดภาษีได้หน้าตาเฉย
แล้วทรัมป์ก็ยอมรับว่าลืมไปเพราะงานยุ่ง แต่จะกลับไปดูให้
ค่ะ มันบอกอะไรเราบ้างคะ เกี่ยวกับสไตล์การทูตหรือลำดับความสำคัญของมหาอำมาตย์ในตอนนี้
มันบอกเราสองอย่างที่สำคัญมากครับ อย่างแรกเลยคือมันสะท้อนสไตล์การทูตแบบ transactional
ที่เน้นผลประโยชน์ทางธุรกิจ
ถูกต้องครับ เน้นผลประโยชน์เป็นหลักของทรัมป์อย่างชัดเจนเลย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน เรื่องเศรษฐกิจและการค้าต้องมาก่อนเสมอ อย่างที่สองคือ มันแสดงให้เห็นว่าประเด็นความมั่นคงกับเศรษฐกิจ ถูกแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิงในบทสนทนานี้
อ๋อ
ไม่มีการเอาเรื่องลดภาษีมาเป็นเงื่อนไขเพื่อแลกกับการหยุดยิง แต่มันคือสองเรื่องที่ดำเนินคู่ขนานกันไป ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากครับ
ขณะที่ผู้นำกำลังคุยโทรศัพท์ข้ามทวีปกันเรื่องภาษีอยู่นี่เอง ผลกระทบจากการปะทะมันได้เริ่มกัดกินเศรษฐกิจในพื้นที่จริงแล้วอย่างรุนแรง
ใช่ครับ
แหล่งข้อมูลของเราใช้คำว่าอัมพาตทางการค้าเลยทีเดียว
ซึ่งไม่ได้เกินจริงเลยครับ เมื่อเราดูที่จุดยุทธศาสตร์อย่างด่านคลองลึกปอยเปตที่ถูกปิดตาย
ตัวเลขมันน่ากลัวมากเลยนะคะ
น่ากลัวมากครับ มูลค่าการค้าชายแดนตรงจุดนั้นจุดเดียว สูงถึงปีละประมาณ 174,500 ล้านบาท
โห
การปิดด่านก็เหมือนกับการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจทันทีเลยครับ
แล้วมันก็กระทบเป็นลูกโซ่ไปหมดเลยสิคะ
แน่นอนครับ ฝั่งไทยเองก็ส่งสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันของคนกัมพูชาไม่ได้ ในทางกลับกัน อุตสาหกรรมใหญ่ของไทยอย่างโรงงานแป้งมันสำปะหลัง หรือโรงงานผลิตเอทานอลก็ต้องหยุดชะงัก
เพราะขาดวัตถุดิบ
ครับ ขาดวัตถุดิบที่เคยนำเข้าจากกัมพูชา
ตัวเลขแสนล้านนี่มันใหญ่มาก แต่ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ มันกระทบกับชีวิตคนจริงๆ ยังไงบ้างคะ
กระทบโดยตรงและรุนแรงมากครับ ลองนึกภาพแรงงานชาวกัมพูชาในไทย ที่มีข้อมูลระบุว่ามีมากถึง 780,000 คน
780,000 คน
ครับพอเกิดเรื่องพวกเขาก็แห่กันเดินทางกลับประเทศทันที
แล้วผลที่ตามมาก็คือ
ภาคก่อสร้างกับภาคประมงของไทยที่พึ่งพาแรงงานกลุ่มนี้อยู่ ขาดคนทำงานอย่างหนักเลยครับ โครงการต่างๆ หยุดชะงักทันที ส่วนภาคการท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนอย่างตราด จันทบุรี สระแก้ว ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
ในแหล่งข้อมูลบอกว่าพื้นที่เหล่านี้กลายเป็นเขตความขัดแย้งหรือ conflict zone ไปแล้ว มันหมายความว่ายังไงคะในทางปฏิบัติ
ในทางปฏิบัติมันหมายถึงหายนะของผู้ประกอบการเลยครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ เมื่อพื้นที่ถูกประกาศเป็น conflict zone บริษัทประกันภัยระหว่างประเทศจะไม่ให้ความคุ้มครองนักท่องเที่ยวอีกต่อไป
อ๋อ
พอไม่มีประกัน นักท่องเที่ยวก็ยกเลิกการจองทั้งหมด ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดในช่วง high season พอดี
แย่เลยสิคะ
ครับ ยอดจองที่เคยเต็ม100%กลายเป็นศูนย์ในพริบตา โรงแรม ร้านอาหาร ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง เจ๊งกันระนาวเลย
แล้วนั้นยังไม่ใช่ผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดด้วยซ้ำ ยังมีเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือ OCA
ครับ
ที่เหมือนเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่สุดแต่กลับไม่ค่อยมีใครพูดถึง
ประเด็นนี้คือความเสียหายระยะยาวที่น่ากังวลที่สุดครับ การที่ความขัดแย้งลุกลามจนต้องระงับ MOU ปี 2544 ว่าด้วยพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล
ค่ะ
มันหมายความว่าโครงการพัฒนาร่วมแหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดมหึมา ที่มีการประเมินมูลค่าไว้สูงถึง 10 ล้านล้านบาท
10 ล้านล้านบาท
ครับ ต้องถูกแช่แข็งไปอย่างไม่มีกำหนด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับ แต่มันคืออนาคตความมั่นคงทางพลังงานของประเทศไทย ที่จะได้รับผลกระทบไปอีกหลายสิบปีเลยทีเดียว
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดเจนเลยว่า กระสุนนัดเดียวที่ชายแดน มันสร้างแรงกระเพื่อมที่สั่นสะเทือนไปทั้งโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศได้จริง ๆ
ครับ
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี้ อยู่ๆ ก็มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองครั้งใหญ่
ใช่ครับ
ที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามอง นั่นคือการประกาศยุบสภาของนายกอนุทิน
จังหวะเวลามันน่าสนใจมากครับ ในขณะที่ไฟสงครามกำลังคุกรุ่น เศรษฐกิจชายแดนเป็นอัมพาต นักวิเคราะห์การเมืองมองว่าการประกาศยุบสภาในวันที่ 11 ธันวาคม คือการเดินเกมที่คำนวณมาอย่างดีเลย
เป็นการชิงความได้เปรียบทางการเมือง
ชัดเจนครับ
มันคือกลยุทธ์ กลบข่าวโกยคะแนนอย่างที่ในบทวิเคราะห์ว่าไว้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
คือใช้กระแสชาตินิยมจากสถานการณ์ชายแดน มาสร้างภาพลักษณ์ผู้นำที่แข็งแกร่ง แล้วก็ใช้ภาพนี้ไปกลบข่าวอื่นที่รัฐบาลกำลังโดนโจมตีอยู่
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะประเด็นการบริหารจัดการปัญหาน้ำท่วมในภาคใต้ ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าล้มเหลว
อ๋อ
พอมีเรื่องความมั่นคงของชาติเข้ามาเป็นประเด็นใหญ่ ความสนใจของสาธารณชนและก็สื่อก็ถูกเบี่ยงเบนไปทันที
ภาพลักษณ์มันเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนเลยครับ ภาพของนายกอนุทินที่กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาที่ชายแดน มันดูแข็งแกร่ง และมีความเป็นผู้นำมากกว่าภาพการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ดูติดติดขัดขัด
แล้วกลยุทธ์นี้มันจะส่งผลต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าจริงๆหรอคะ การลุกขึ้นมาปกป้องอธิปไตยของชาติมันจะเปลี่ยนเป็นคะแนนเสียงได้มากขนาดนั้นเลยเหรอ
มีแนวโน้มสูงมากครับ โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนอย่างสระแก้ว สุรินทร์หรือศรีสะเกษ
ค่ะ
ที่ผู้คนมีความรู้สึกอ่อนไหวกับเรื่องเขตแดนเป็นพิเศษ การแสดงบทบาทผู้นำที่เด็ดเดี่ยว ไม่ยอมอ่อนข้อให้ใคร ย่อมสร้างความนิยมในพื้นที่เหล่านี้ได้อย่างมาก และมันอาจจะส่งผลให้พรรคภูมิใจไทยกวาดที่นั่งในเขตเหล่านี้ได้มากกว่าเดิม
การตัดสินใจยุบสภาครั้งนี้เลยทำให้สมการการเมืองเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลยครับ
จากข้อมูลก็คาดการณ์ว่า สนามเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นการสู้กันของ3ขั้วหลัก คือภูมิใจไทย พรรคประชาชน แล้วก็เพื่อไทย
ครับ
ที่น่าสนใจคืออำนาจต่อรอง อาจจะเหวี่ยงกลับไปที่พรรคเพื่อไทยอีกครั้ง
ประเด็นนี้น่าวิเคราะห์มากครับ เพราะก่อนหน้านี้พรรคประชาชนอาจจะมีอำนาจต่อรองสูง แต่จากข้อมูลชี้ว่าการตัดสินใจทางการเมืองบางอย่างก่อนหน้านี้ทำให้พรรคเสียเครดิตไปพอสมควร
ค่ะ
การยุบสภาในจังหวะนี้จึงอาจจะทำให้พรรคเพื่อไทยที่ยังคงรักษาฐานเสียงของตัวเองไว้ได้ดี กลายเป็นตัวแปรสำคัญ
เป็น Kingmaker
ใช่ครับ เป็น Kingmaker ในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งต่อไปได้เลย
เหลือเชื่อจริง ๆ นะคะ ที่ปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศ มันสามารถกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่ส่งผลโดยตรงต่อดุลอำนาจทางการเมืองภายในประเทศได้ขนาดนี้
มันคือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทางการเมืองอย่างแท้จริงเลยครับ ถ้ามองในมุมของรัฐบาลนะ การปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินต่อไป อาจจะต้องเจอกับปัญหาเศรษฐกิจและเสียงวิจารณ์ที่หนักหน่วงกว่านี้
ค่ะ
แต่การยุบสภาโดยใช้ประเด็นชายแดนเป็นธงนำ มันทำให้สามารถพลิกกลับมาเป็นฝ่ายคุมเกมในสนามเลือกตั้งได้อีกครั้งหนึ่ง
เอาละค่ะ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้ มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวมากๆเลย
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องทหารปะทะกัน แต่มันคือเครือข่ายที่โยงใยกันไปหมด ตั้งแต่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมูลค่ามหาศาล เกมการทูตของมหาอำนาจที่เข้ามาแทรกแซง และที่สำคัญที่สุด คือมันกลายเป็นตัวแปรที่เปลี่ยนภูมิทัศน์การเมืองของไทยไปเลย
ทุกอย่างเชื่อมกันหมดจริง ๆ ครับ เสียงปืนที่ชายแดน มันดังก้องไปถึงทำเนียบรัฐบาล ไปถึงการเจรจาการค้าในวอชิงตันดีซี และส่งผลโดยตรงต่อบัตรเลือกตั้งในคูหา ทุกเรื่องล้วนเป็นเหตุและผลของกันและกันอย่างแยกไม่ออกเลยครับ
ซึ่งนั่นก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า การจะทำความเข้าใจความขัดแย้งครั้งนี้ เราจะมองแค่มิติใดมิติหนึ่งไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
แต่ต้องมองภาพรวมทั้งหมดที่เชื่อมโยงกัน ทั้งความมั่นคง เศรษฐกิจและการเมือง
และนั่นก็พาเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันต่อครับ
ค่ะ ตลอดการพูดคุยของเรา เราได้เห็นภาพผลกระทบในระดับมหภาค ทั้งตัวเลขเศรษฐกิจและเกมการเมืองอย่างชัดเจน แต่มีสิ่งหนึ่งที่แหล่งข้อมูลพูดถึงเพียงสั้นๆ แต่กลับสะท้อนภาพอีกด้านที่อาจถูกลืมไป
ครับ นั่นคือผลกระทบในระดับชีวิตของผู้คนธรรมดา
ใช่เลยครับ ข้อมูลหนึ่งระบุว่าการปะทะในรอบก่อนหน้านี้ทำให้มีผู้อพยพออกจากพื้นที่ชายแดนมากถึง 300,000 คน
300,000 คน
ค่ะ และในสถานการณ์ล่าสุดก็มีรายงานว่ามีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่ตกค้าง ไม่สามารถข้ามแดนกลับจากปอยเปตได้ สิ่งที่น่าขบคิดต่อไปก็คือ ในขณะที่เราวิเคราะห์เกมการเมืองและผลประโยชน์ระดับชาติ
ครับ
ไหน
นั่นคือคำถามที่นโยบายระดับชาติอาจจะไม่ได้ให้คำตอบไว้ครับ